การต่อสู้ทางการเมืองนะคะหนูยังขอยืนยันว่าหนูจะยังสู้ต่อไปจนกว่าประชาธิปไตยจะเป็นของประชาชนค่ะ แล้วสิ่งสำคัญนั่นก็คือเมื่อวานเราได้มีการยื่นข้อเรียกร้องนะคะถึงรัฐบาลว่า ข้อหนึ่งคือประยุทธ์จันทร์โอชาจะต้องลาออกแล้วก็องคาพยพของเขาต้องลาออกทั้งหมดทั้งนี้ประชาชนต้องการในในสิ่งที่ยื่นไปเมื่อวานค่ะอย่างที่สองก็คือต้องการให้รัฐบาลเนี่ยหยุดดำเนินคดีกับประชาชนที่เห็นต่างทางการเมืองแล้วก็รวมถึงปล่อยเพื่อเราปล่อยเพื่อเราอีกหลายคนที่ถูกดำเนินคดีทางการเมืองก่อนหน้านี้เพราะว่าการการใช้อำนาจกฎหมายของรัฐบาลณตอนนี้ค่ะไม่เหมาะสมและไม่ชอบธรรมเป็นอย่างมากพวกเขาใช้อำนาจในการใช้กฎหมายเนี่ยมาปิดปากปิดกั้นสิทธิเสรีภาพของประชาชนซึ่งสิ่งนี้ไม่ถูกต้องในเมื่อประเทศนี้บริหารไม่ไม่เป็นไปตามแบบแผนที่ประชาชนต้องการไม่เอื้อประโยชน์ให้กับประชาชนประชาชนมีสิทธิ์มีเสียงพอที่จะออกมาพูดมีสิทธิ์พอที่จะออกมาเรียกร้องว่าพวกเขาต้องการอะไรและพวกเขาอยากจะได้อย่างไรในสังคมนี้ค่ะ